ครับ วันนี้พบกับช่องชินโชคคำจริงนะครับ สองพ่อลูกมาอีกแล้วครับทำมากินได้แล้วครับ ได้แต่เศษใบ ไผ่ครับ ดำต่อไป หนีโควิดครับ พักร้อนคลายร้อนนะครับ พบกับเราได้ นี่นะครับบรรยากาศธรรมชาตินะครับห่างไกลโควิดแน่นอนนะครับระวังหัว ครับ ดูได้เลยดิ โอ้ดำต่อไป ครับให้ชมบรรยากาศรอบๆโอ้โหนี่ครับ ดูสายน้ำธรรมชาติ ครับอย่างแรงครับอย่างแรง นี่อย่างแรงครับ อยากจะให้ท่านชมใต้น้ำด้วยครับแต่เราทำไม่ได้ไม่มีกล้องโกโปรนะครับ ดูภาพ360องศาไปก่อนนะครับ นี่นะครับ ดำนานจริงๆครับได้เหรอ ไหนหันหน้าดูดิ ดูอาวุธดูอาวุธหน่อย นำมาจับปลานี่ทำเองครับ สุดยอด หาไปครับ เพื่อความสนุกสนานนะครับ นี่ได้ชมบรรยากาศครับบรรยากาศดีมากโขดหิน โอ้นะครับ สวยไหมครับ น้ำตกเลยนะครับ เป็นชั้นๆสวยงามมากนะครับ นี่ มีลานสวยๆให้ดูด้วยครับนั่งได้สบายครับ7-8 คน นี่สุดยอดเลยครับนี่ดูสายน้ำลำธาร สุดยอดจริงๆครับ โอเคครับผม เป็นไงได้ครับ อยากจะให้ดูภาพใต้น้ำนะครับมันจะได้สวยครับ นี่มุดลงไปแล้วครับ ปาทอ สุดยอด อัดเลย กลัวครับผม เก็บใบไม้ครับ ที่เก็บมา ดูบรรยากาศนะครับกับช่องชินโชคนะครับเย้ จ้า ผักกันไปเลย